สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ เข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนพลอยจะมาบอกวิธีนะคะ ในการดูคะแนน All Member ค่ะผ่านแอป เซเว่น ค่ะทุกคน และที่สำคัญนะคะพลอยจะไปบอกกันด้วยนะคะ ทุกคนว่าเราเนี่ยสามารถนำคะแนนเนี่ยไปแลกอะไรได้บ้างในแอป เซเว่น นะคะ ซึ่งในแอปเนี่ยเขาก็จะมีบอกไว้ทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคนมีทั้งของกินของใช้นะคะ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถไปดูตามกันได้เลยในวันนี้ค่ะ ซึ่งก่อนอื่นนะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนถ้าวันนี้นะคะ ใครพร้อมแล้วหยิบโทรศัพท์แล้วก็เปิดเข้าแอป เซเว่น ได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลย โอเคค่ะทุกคนพอเราเข้าสู่หน้า เซเว่น หน้าหลักนี้แล้วนะคะ ทุกคนนะ มันจะมีคำว่าคะแนนแลกคูปองอยู่ค่ะเพื่อนๆให้เราเนี่ยกดเข้าไปได้เลยพอเรากดไปแล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหมตัว All Member นะคะจะโชว์คะแนนไว้ให้เราดูแล้วค่ะทุกคนเนี่ยก็จะมีคะแนนนะคะ อย่างอันเนี้ยพลอยเนี่ยก็จะมีคะแนนอยู่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง คะแนนนั่นเองค่ะทุกคน แล้วก็อันนี้นะคะทุกคนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นโปรโมชั่นนะคะจากตัวเซเว่นค่ะทุกคน ซึ่งเขาก็จะบอกเอาไว้นะคะว่าโอเคแลกกี่คะแนนนะคะลดกี่บาทบ้างนะอ่ะอย่างอันนี้ค่ะ เพื่อนๆก็กดเข้าไปดูได้นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ Chick Finger นะคะ ก็คือเป็นตัวไก่ตัวไก่อย่างนี้เนาะเนี่ยเขาก็จะบอกไว้นะคะว่าลด ห้า บาทนะคะ เหลือ ยี่สิบสี่ บาท เพียงแค่เราใช้ All Member แค่ หนึ่ง คะแนนเท่านั้นเองนะคะ ทุกคนนะ เวลาที่เพื่อนๆอยากจะใช้นะคะ ทุกคนก็ให้เราเนี่ยกดคำว่าใช้คะแนน All Member ได้เลยนะคะพอเรากดใช้แล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบตัวพวก คิว อาร์ code กับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็เอา คิว อาร์ code นั้นนะคะ ไปยื่นให้พนักงานได้เลยให้เขาสแกนนะคะ แล้วเราเนี่ยก็จะได้รับส่วนลดไปนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งจะบอกเลยนะคะว่ามันก็ไม่ได้มีแค่เฉพาะของกินนะคะทุกคน เนี่ยของใช้อย่างแมสอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนก็มีเนี่ยกรรไกรตัดเล็บนะคะดินสอเขียนคิ้วเนี่ยอาหารน้องหมาน้องแมวนะคะ เพื่อนๆก็สามารถแลกส่วนลดได้นะ อันนี้เขาก็จะมีบอกด้วยนะคะ อันไหนโซเอาไปแล้วนะคะ หรือว่าอันไหนยังใช้ได้อยู่แลกได้หลายอย่างมากเลยค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าลืมเข้ามาดูโปรโมชั่นในนี้กันนะ เพราะว่าเราเองก็คงเข้ากันทุกๆวันอยู่แล้วนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่ทราบวิธีแลกจริงๆนะคะ ทุกคนเรากดไปที่คำว่าวิธีแลกค่ะเพื่อนๆเขาก็จะมีอธิบายขั้นตอนให้ฟังอยู่นะ ก็คือเหมือนที่พลอยอธิบายไปเลยเนี่ยเข้าแอป เซเว่น นะคะ แล้วก็เข้ามากดใช้โค้ดส่วนลดนะคะ ตามที่พลอยบอกได้เลย โอเคค่ะทุกคนที่พลอยบอกไปเมื่อสักครู่นะคะ นอกจากนี้เนี่ยในตัวแอป เซเว่น นะคะเขายังมี partner ด้วยค่ะทุกคนเรากดดูที่ตัว partner ได้เลยในตัว partner ของเขานะคะ ทุกคนก็จะมีเยอะเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น True Point นะคะเอ่อกรุงศรี First Choice นะคะทุกคนนะ แล้วก็กรุงศรี Credit Card เนี่ยเพื่อนๆนะคะ สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดได้นะ อย่างอันนี้ค่ะเราสามารถเอาคะแนนใน True นะคะ มาแลกได้นะคะ เพื่อนๆโดยเราเนี่ยจะต้องเข้าสู่ระบบนะคะ ก็คือเชื่อมต่อกับตัว True เนาะแล้วเราเนี่ยก็จะสามารถแลกได้ค่ะทุกคน ซึ่งส่วนลดเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ บางรายการลดไปแบบ สี่สิบหก บาทอะไรอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยแบบรายการมีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งเราสามารถเอาคะแนนในตัว True Point เนี่ยหรือว่าตัว True U ตัวนี้มาแลกได้นะคะทุกคนนะ นอกจากนี้ค่ะทุกคนก็จะมีของตัว First Choice แล้วก็กรุงศรีอีกนะคะ ก็คือเหมือนกันเลยนะคะ เพื่อนๆจะต้องเชื่อมต่อก่อนเนาะแล้วก็เราก็จะเอาคะแนนจากในบัตรของเราอะค่ะมาแลก point ได้แบบนี้ค่ะทุกคนเนี่ยแล้วก็มีของกรุงศรี Credit Card ด้วยค่ะทุกคนคือ ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยเวลาเราช็อปอะไรแล้วเราได้คะแนนมาค่ะเพื่อนๆอย่าลืมเอาคะแนนมาใช้กันด้วยนะครับวิธีการดูคะแนนนะคะ แล้วก็วิธีการแบบใช้ก็คือง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบเฮ้ยอยากซื้อสินค้าในเซเว่นให้คุ้มนะคะ หรือว่าแบบอยากใช้ส่วนลดนะคะทุกคนคะแนน All Member ของเราเนี่ยแบบมีความหมายมากๆเลยนะคะ เวลาไปก็อย่าลืมกดรหัสนะคะ เพื่อสะสมคะแนนหรือว่าถ้าใครเนี่ยใช้ผ่านแอปเซเว่นอยู่แล้วนะคะ ทุกคนมันก็จะสะสมคะแนนแบบอัตโนมัตินั่นเองค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะพลอยก็เอาวิธีง่ายๆนะคะมาฝากกันไว้เท่านี้นะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วย ส่วนถ้าใครนะคะอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรามีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เพื่อนๆสามารถติดตามได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook นะคะ TikTok แล้วก็ YouTube นะคะ โดยใช้ชื่อว่า Alochar Channel ทั้งหมดเลยค่ะ ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย